เมนูยำยอดฮิตในตอนนี้ก็ต้องยกให้เมนูนี้เลยค่ะ กับเมนูยำเส้นแก้วอร่อยแซ่บกรุบกรุบกรอบกรอบฟินฟินกันเลย แอนก็นำเส้นแก้วนะคะ มาล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปพักให้สะเด็ดน้ำจากนั้นแอนก็มาเตรียมเห็ดเข็มทองกันค่ะ เห็ดเข็มทองเอามายำกับเส้นแก้วเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆค่ะแอนแนะนำเลย และแอนก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ หั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วก็มาหั่นหอมแดงกันค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นหอมใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผักชีฝรั่งค่ะ ส่วนยำเส้นแก้ววันนี้แอนจะใส่เป็นหมูยอนะคะ เป็นหมูยออุบลรสพริกไทยดำค่ะ ยำเส้นแก้วแบบนี้ใส่หมูยอก็เข้ากันมากๆค่ะ แอนเกือบลืมเลยค่ะ แอนก็จะขูดแครอทใส่ลงไปด้วยนะคะ สีสันจะได้สวยงาม จากนั้นก็มาตำพริกค่ะ เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ตั้งหม้อค่ะนำเห็ดมาลวกเลยค่ะ ลวกไม่ต้องนานนะคะ แค่พอเห็ดสุกนะคะ ลวกเห็ดเสร็จแล้วก็มาลวกหมูยอกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกุ้งมีหมึกนะคะ เอามาลวกใส่ยำยิ่งอร่อยเลยค่ะ เวลายำแบบเส้นๆแบบนี้นะคะจะชอบเป็นยำใส่หมูยอนะคะ ลวกหมูยอเสร็จแล้วก็มาลวกหมูสับค่ะ ยำเส้นแก้วนะคะ จะขาดหมูสับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลายำนะคะ หมูสับเขาจะดูดซึมน้ำยำได้อย่างดีเลยค่ะทำให้ยำของเราอร่อยมากๆ จากนั้นก็มายำกันเลย ใส่พริกลงไปตามด้วยหอมแดงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะช่วงนี้มะนาวแพงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นเหมือนแอนไหมคะ เวลามะนาวแพงก็อยากจะกินแต่เมนูแซ่บๆที่ต้องใส่มะนาว ก็ตลกดีนะคะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นแก้วลงไปได้เลย เส้นแก้วเพื่อนๆจะเอาไปลวกก่อนหรือว่าใส่แบบสดๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ถ้าชอบความกรุบๆกรอบๆหน่อยก็ไม่ต้องลวกนะคะ ก็ตามด้วยเครื่องทุกอย่างลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมนูวันนี้ชวนน้ำลายสออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ยำเส้นแก้วนี่ถือว่าเป็นยำที่เป็นเมนูประจำของแอนเลยนะคะ ทั้งอร่อยมีประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วนด้วยค่ะคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเอาไปตักใส่จานกันเลย เพื่อนๆรู้กันไหมคะว่าเส้นแก้วเนี่ยเขาทำมาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาลค่ะ มีวิตามินแล้วก็ให้พลังงานต่ำกินแล้วไม่อ้วน อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นสีสันยำวันนี้อดใจไม่ไหวแล้วค่ะมาค่ะมาค่ะมาอร่อยแซ่บด้วยกันจ้า